ควรอยู่กับฐานให้ดี ไม่ต้องสนใจมัน อยู่กับฐานให้ดีนะโยม อันนี้อาตมาเป็นวิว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 เนี่ย มันมีอะไรเหมือน เวลาเรานั่งภาวนาแล้วมันเหมือน มีอะไรเดินทางมาตั้งแต่ไกลๆแล้วก็เหมือนวิว วิววิวตามในกายเนี่ย ควรอยู่กับฐานให้ดี ไม่ต้องไปสนใจมันแค่สังเกตเห็นมันรับรู้อยู่แค่นั้นไม่ต้องไปสนใจนะ อย่าให้ใจมันหลุดออกจากองค์กรรมฐานที่เราตั้งไว้แค่นั้น วิธีเดี๋ยวมันก็ผ่าน อันนี้มันวิวขึ้นมาไม่ใช่เข้าไปเป็นมันเข้าไป มันก็จะทำให้หลุดออกจากสมาธิได้ง่าย หลุดออกไปคิดนู่นนั่นนี่กับมันแล้ว แต่ถ้ามันวิวอ้าวไม่ทิ้งลม อยู่กับลมหายใจอยู่กับคำบริกรรมพุทโธพุทโธอยู่กับอะไรก็ได้ที่เราตั้งเป็นกรรมฐานแห่งการระลึกแห่งการงานของจิต ส่วนมันจะวิวอะไรก็ช่างมัน ดูนะบางคนก็ มันวิววิวมันจะกลายเป็นเวียนหัวอย่างนี้มันก็มี แต่อย่าเข้าไปเป็นอาการมันนะ โยมต้องมั่นคงในฐานของโยมที่โยมตั้งไว้เถอะเนาะ เดี๋ยวมันก็ผ่าน ทำให้เราอยากออกจากจุดนั้นเพราะกลัวนะไม่ต้องกลัวเนาะเดี๋ยวมันก็ผ่าน นะเดี๋ยวมันก็ผ่าน เพราะมันเป็นสิ่งชั่วคราวทั้งหมดนะ